วันนี้จะมาพาเย็บ เกล็ด เสื้อนะคะ วันนี้พาเย็บเกล็ดฝอย สำหรับ คุณแม่ที่มีลูกเล็กๆ อยากจะตัดเสื้อกระโปรงให้ลูกไปงานนะคะ ทีนี้อยากจะให้มันมี แต่งนิดหน่อยนะคะเราก็จะพากันมาหัดเย็บ นะคะแล้วก็จับผ้ารีดเลยค่ะนี่ มือรีดแล้วก็ ขีดไว้ว่าเราจะต้องการเท่าไหร่ นะคะ ก็วางที่ นี่เลยเข็ม เอาผ้ามันชนกับตรงรอยพับพอดีนะคะตรงเข็มนี่ค่ะ จะดึงหางด้ายไว้นะคะ เย็บเลยค่ะ ระวังผ้านะคะเพราะว่า เกล็ดนี้มันจะฝอยมาก มันจะเล็กมากนะคะ นี่เราก็ขีดไว้แล้วถึงนี่เลยนี่ ค่อยๆหัดทำนะคะไม่ต้องรีบมาก เพราะรีบมากแล้วเกล็ดมันจะไม่ตรงนะคะ นี่ค่ะเราขีดไว้แล้วว่าเราจะเท่านี้ ความยาวเท่านี้นะคะ ความห่างเราจะเท่าไหร่ก็แล้วแต่เราเลยค่ะว่าจะเลือก เท่าไหร่นะคะแล้วก็เลือกเอาจับเอาตีนผีหนึ่งเลยตีนผีก็คือตรงนี้นะคะตรงช่วงนี้ ตีนผีหนึ่งทับเรามันจะได้เย็บง่ายสำหรับ คนที่หัดใหม่ ถ้าคนไหนหัดใหม่แล้ว เย็บตีนผีได้ตรงมากแสดงว่าเก่งค่ะ ใหม่ๆเราก็ เล็กบ้างใหญ่บ้างนะคะมันไม่ เป็นไร เสื้อผ้าของผู้ใหญ่ก็จะมีค่ะที่จะใช้ ตีเกล็ดเหมือนกันนะคะ สำหรับแต่งเสื้อผ้า ว่าจะเอาขนาดไหน ตรงนี้เราก็จะปล่อยไว้ยาวนิดหนึ่งเพื่อเราจะเอาใส่เข้าไปข้างในเพื่อเราจะได้ไม่เห็นนะคะ นี่ค่ะได้2เกล็ดละ เราจะเอาถี่ก็ได้ค่ะ แต่ใหม่ๆเราถี่ไม่ได้เราก็จะเอาห่างหน่อยนึง แล้วแต่ความชอบของคุณแม่ว่าจะให้ลูกใส่ถี่หรือใส่ห่างนะคะ คุณพ่อก็ดูไปด้วยกันแล้วกันนะคะคุณพ่อ คุณพ่อก็อยากให้ลูกสาวแต่งตัวสวยเหมือนกันนะคะ ส่วนมากเราก็จะแต่งไว้ที่หน้าอกนะคะ หน้าอกเสื้อของเด็กๆเป็นชุดน่ารักน่ารัก ได้3เกตแล้ว เสื้อผ้าของผู้หญิงหรือว่าของเด็กๆนี่ก็จะพิถีพิถันนะคะ แล้วข้างบนนี้เราก็ตัดทิ้งได้เลย แต่ข้างล่างนี่เราไว้สอดลงไปข้างล่างก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดามจะเย็บให้ดู 5-6 เกตนะคะ ใครมีจักรก็ลองทำอยู่ที่บ้านได้นะคะ มันก็จะฝึกตัวเองว่าเราจะเย็บ การเย็บเกล็ดนี้ต้องใช้สมาธิมากนะคะ ว่าเราต้องคอนโทรลให้มันตรง ว่าเราเย็บตรงหรือไม่ตรง สายตาก็จะเป็นสิ่งสำคัญนะคะสำหรับ การเย็บผ้า เล็งให้ตรง เล็งไม่ตรงก็จะเบี้ยวค่ะ ก็ธรรมดา นะคะเราจะรีดผ้าให้มัน พอเราดูว่ามันเท่ากันเราก็เอามีนิ้วมือเนี่ยรีดได้เลย เห็นไหมคะ นี่เขาเรียกเกล็ดฝอย เราก็จะตีไป มากหรือน้อยก็แล้วแต่ความชอบใจของคุณแม่หรือว่าคนใส่นะคะ เนี่ยค่ะเราก็จะไปรีดก่อนเราก็จะไปแต่งกับที่เสื้อผ้านะคะ อันนี้เขาเรียก เกล็ดฝอยค่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะหัด ตีเกล็ดฝอยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ Madam Kapi Tanner กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เป็นเพื่อนกันตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ